สวัสดีค่ะนะคะเช้านี้นะคะอนุ้ยนะคะก็อยากจะมาเล่าถึงประสิทธิภาพนะคะของผลิตภัณฑ์ตัวหนึ่งนะคะชื่อว่า SOD ค่ะนะคะอนุ้ยอยากจะบอกว่ามันสุดยอดมากๆนะคะหลังจากที่ทานมาได้ประมาณห้าวันแล้วนะคะเอ่อแค่ก่อนนอนหนึ่งเจาะโอ้โหหนึ่งเป๊ก <laughs> นะคะคือสิบห้ามิลลิลิตรเท่านั้นเองนะคะ นอนดึกมาตลอดสัปดาห์นี้นะคะเนื่องจากโดนแก้งานเยอะมากนะก็นอนดึกก็ทำแล้วก็เพลิน เพราะฉะนั้น ตีหนึ่งตีสองตีหนึ่งตีสองก็ค่อนข้างจะรู้สึกว่าแย่เหมือนกันแต่เรากิน SOD ก่อนนอนทุกครั้งเลยแต่ก็แปลกค่ะตื่นมานอนประมาณ ห้าหก ชั่วโมงเอ่อตื่นขึ้นมาสดชื่นอะนะคะมันสดชื่นจริงๆเพราะฉะนั้น SOD นี้สุดยอดของเอนไซม์นะคะอยากจะบอกว่าไป search หาได้เลยคำว่า S O แล้วก็ D นะคะว่ามันไม่อ่อนเพลียยังไงจะลองกินดูซิให้ได้สักสามเดือนน่าจะหกสิบจะเหลือสักห้าสิบไหมอะไรอย่างนี้นะคะเดี๋ยวคอยมาดูกันสักสามเดือนนะก็แต่ตอนนี้ทานไปเรื่อยๆก่อนเห็นชัดมากคือจากการที่นอนดึก ตื่นมาไม่เพลียเลยนะคะแล้วก็สดชื่นก็ดูแล้วก็ไม่โทรมเท่าไหร่เนาะ <laughs> นะคะประมาณนี้เพราะฉะนั้นขอบคุณ SOD เอนไซม์สุดยอดของเอ่อการที่ ทำลายอนุมูลอิสระขั้นสูงสุดเลยค่ะฝากไว้นะคะอันนี้ค่ะ SOD ค่ะ